สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเศียรบรมครูนะครับปู่ฤาษีนารอดนะครับผม ของเจ้าคุณรักษ์นะครับหลวงพ่อรักษ์วัด สุทธาวาสวิปัสสนานะครับ สำนักสักยันต์ลูกพ่อรักษ์30 ทัศนะครับรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นแก้วสารพัดนึก นะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงว่าน108นะครับ ปัดนาค นะครับเนื้อผงว่าน108ปัดนาค นะครับ หลวงพ่อรักษ์ท่านก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับผม ลูกค้า <coughs> ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าเคยมาเช่าถึงร้านเลยนะครับสู้ราคานะครับ สิงคโปร์ฮ่องกงล่าสุดนี้คือเป็นฮ่องกงมานะครับ ฮ่องกงมาเช่าล็อกเก็ตนะครับไทยจิงเอียไปเยอะเลยนะครับ ราคา ปรับไปเยอะก็ยังสู้ราคานะฮะ นะครับ ท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ต่างชาติทั่วโลกนิยมนะฮะ พ่อปู่ฤาษีนารอดเนี่ยท่านก็เป็นอาจารย์ของ ฤาษีทั้งปวงนะครับท่านถึงได้ชื่อว่าบรมครูปู่ฤาษีนะครับกำเนิดจากหน้าที่5ของ นะครับ เศียรที่5ของพระพรหมนะฮะพระพรหม นะครับปู่ฤาษีนี่จะปรากฏในความเชื่อทางศาสนาไทยนะฮะคนไทยเรานับถือทั้งพราหมณ์พุทธ นะครับแล้วก็ผีแล้วก็ เรื่องของเทพเจ้าจีนนะฮะเราก็นับถือหมดเลย นะครับ ท่านก็อยู่ในความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์นะครับอย่างที่บอกเป็นครูของพุทธเจ้าด้วยนะครับเราก็เลย นิยมบูชาท่านเป็นครูนะครับ โดยเฉพาะยิ่งปู่ฤาษีนารอดเป็นครูทั้งคาถาอาคมทั้งเรื่องของสรรพวิชาต่างๆนะครับผมเรื่องการละครต่างๆเราจะนะครับคุ้นชินกับ พ่อแก่หรือปู่ฤาษีมากเพราะว่าท่านนะครับมาปรากฏในเรื่องของ นะครับ ละครจักรวงเยอะนะครับผมแล้วก็ พวกที่แสดงนะครับคนที่มีทำอาชีพเรื่องของลิเกก็จะมีเศียรครูนะครับปู่ฤาษีนารอดเนี่ยบูชานะครับไปตลอด นะครับเวลาไปแสดงละครกันเราแสดงลิเกกันนะครับ ว่ากันว่านะครับการขอเนี่ยขอกับ พระเจ้าพระอรหันต์นี่ลำบากเพราะท่านเข้านิพพานแล้วนะครับท่านก็ไม่ค่อยได้ นะครับ อันนั้นเท่าไหร่แล้วก็เวลาขอเรื่องของโชคลาภมาขอกับเทพขอกับฤาษีจะดีกว่านะครับ เพราะว่าท่านยังอยู่ นะครับยังไม่ได้เข้านิพพาน นะครับก็ยังอยู่ใน นะครับชั้นพรหมชั้นอะไรก็ว่ากันไป นะครับ คอยสอดส่องนะครับ ช่วยบุคคลนะครับช่วยคนนะครับที่นับถือท่าน นะครับไม่ใช่ประทังเรื่องของขอพระโพธิสัตว์อย่างที่หลวงตามาบอกนะ พระโพธิสัตว์ท่านก็สะสมกำลังบุญเกิดทำตายเกิดทำตายนะเกิดมาก็ทำบุญแล้วก็ตายอะไรเงี้ย นี่เหมือนกันนะฮะ ขอปู่ฤาษีนะครับเรื่องโชคลาภครบนะฮะเรื่องของปู่ฤาษีโชคลาภ เมตตาค้าขายป้องกันคุณไสยภัยต่างๆนะครับหลังก็จะเป็น นะครับยิงเลเซอร์โค้ดนะครับสำหรับเนื้อนี้ใช้คำว่าพุทธ แล้วก็หมายเลข นะครับ24สวยนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆบรมครูปู่ฤาษีนารอดรุ่นแก้วสารพัดนึก สำนักสักยันต์ลูกหลวงพ่อรักษ์30 บารมี30 ท่านนั่นเองฮะรุ่นหนึ่ง ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ